แฉ4กลโกงร้านค้าคนละครึ่ง ฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตามไว้ได้เลยครับพอมีข่าวดีๆข่าวใหม่ๆก็จะนำมาอัปเดตเล่าให้ฟังในทันทีครับผมสำหรับ4กลโกงนะครับในร้านค้าคนละครึ่งซึ่งภาครัฐเขาก็รู้นะครับเพราะฉะนั้นร้านค้าอย่าได้คิดซิกแซกเลยนะครับเพราะว่าอาจจะถูกยึดเงินคืนและฟ้องร้องคดีฉ้อโกงด้วยนะครับสำหรับกลโกงข้อแรกนั่นก็คือการเบิกเป็นเงินสดนะครับคือจะเป็นการร่วมกันทั้งสองฝ่ายนะครับทั้งผู้ซื้อและผู้ขายโดยผู้ซื้อทำเป็นชำระเงินผ่าน G-Wallet เข้าร้านค้าโดยไม่มีการซื้อขายกันจริงๆนะครับจากนั้นร้านค้าก็คืนเป็นเงินสดให้กับผู้ซื้อโดยนำวงเงิน150 บาทมาแบ่งกันตามแต่ตกลงนะครับก็วินวินทั้งคู่ระหว่างร้านค้าและผู้ซื้อนะครับซึ่งกลโกงเหล่านี้ภาครัฐก็สามารถตรวจสอบได้นะครับโดยผ่านการทำรายการต่างๆเช่นการชำระเงินมีความผิดปกติหรือไม่หรือว่าผู้ซื้อซื้อจ่ายยอดเดิมซ้ำๆหรือไม่ซึ่งการชำระเงินที่ไม่เป็นไปโดยธรรมชาตินะครับก็จะถูกตรวจสอบและหากพบว่าทำผิดก็เรียกได้ว่าจบครับผมสำหรับกลโกงที่2นะครับก็จะเป็นการจ่ายครึ่งก็รับของไปครึ่งนะครับโดยร้านค้าลดปริมาณสินค้าหรือบริการให้น้อยลงโดยอ้างว่าผู้ซื้อจ่ายราคาครึ่งเดียวทั้งที่จริงแล้วอีกครึ่งหนึ่งนั้นฝ่ายรัฐเป็นคนจ่ายให้อยู่แล้วการดำเนินการนะครับผู้ซื้อควรปกป้องสิทธิ์ของตัวเองนะครับด้วยการไม่สนับสนุนไม่ซื้อสินค้าและบริการเหล่านั้นและสามารถแจ้งตำรวจหรือสำนักงานคุ้มครองผู้บริโภคให้เข้ามาตรวจสอบได้นะครับสำหรับกลโกงข้อที่3นะครับจะเป็นการขึ้นราคาร้านค้าฉวยโอกาสขึ้นราคาสูงจากเดิมนะครับเพราะเห็นว่าลูกค้าซื้อเยอะขึ้นและจ่ายเงินเพียงครึ่งเดียวคงไม่ว่าอะไรแต่ตัวร้านค้ากลับได้กำไรขึ้นเท่าตัวนะครับการดำเนินการก็คือผู้ซื้อควรปกป้องสิทธิ์ของตัวเองครับโดยไม่สนับสนุนไม่ซื้อสินค้าและบริการและสามารถแจ้งตำรวจหรือสำนักงานคุ้มครองผู้บริโภคให้เข้ามาตรวจสอบได้เช่นกันครับและข้อสุดท้ายข้อ4นะครับไม่มีร้านค้าจริงโดยร้านค้าลงทะเบียนเป็นร้านค้าปลอมนะครับทั้งที่ไม่มีร้านค้าจริงโดยเป็นการตั้งร้านค้าหลอกนะครับโดยปกติจะไม่ได้ขายสินค้าหรือบริการใดตรงๆนะครับการดำเนินการก็คือในขั้นตอนการลงทะเบียนร้านค้านะครับธนาคารกรุงไทยจะลงพื้นที่ไปตรวจสอบว่าร้านค้ามีตัวตนจริงหรือไม่นะครับซึ่งหากมีช่องว่างให้ตบหูตบตาได้แต่การทำธุรกรรมรายการต่างๆจะเป็นตัวบ่งชี้อยู่ดีว่าร้านค้านี้มีจริงหรือไม่จริงเพราะฉะนั้นเขาตรวจสอบเข้มแน่นอนครับฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตามไว้ได้เลยครับพอมีข่าวดีๆข่าวใหม่ๆก็จะนำมาอัปเดตเล่าให้ฟังในทันทีครับผม